นต์ จอกหลอกแจกแหลกนี่แหละ ต้องทำ เราไม่ทำแล้วใครจะทำ ปีนี้ไม่ได้เดินเทิดพระเกียรติไม่เห็นมีใครเดินกัน ถ้าเราไม่เดินแล้วใครจะเดินปีหน้าเดิน เอาเปิดไฟเลยเปิดไฟไว้ก่อน ไฟที่โยมนั่งน่ะเปิดไว้ พอมีปัญญาก็ไม่ใช่หรอก น้ำมันไม่มีเครื่องตัดหญ้าน้ำมันไม่มีเจ้าของมีเงินเป็นพันๆใส่กระเป๋าอยู่ทำไมไปซื้อฟักซื้อก่อนแล้วก็ค่อยมาบอกอาจารย์ น้อมกายน้อมวาจาน้อมใจ น้อมวาจาน้อมใจ นี่เตรียมพร้อมทำ จุดเทียนจากโต๊ะหมู่บูชามาแล้ว โยมไม่ต้องหรอกโยมให้พระโยมนั่งเฉยๆ เดี๋ยวพระก็จะจุดเทียนลงไปจุดให้โยมเองโยมมีหน้าที่นั่ง ภาวนาหลับตานึกถึง คุณงามความดี ของแม่เรา
อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า อยากหา
เอามาต่อพระแล้ว
ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่
จุดนึงก่อน้
นี รวมแผ่นฟ้า มหานาที พระคุณ
จุดจะโต๊ะหมู่แล้วไปจุดให้โยม
แม่นี้ มากเสียยิ่งกว่ายามแม่อุ้มท้อง
โยมก็นั่ง ภาวนาไว้พุทธ ภาวนาไว้พ่อแม่พ่อแม่
แสนท รมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูก แสนเปรมปรี พระคุณแม่นั้น อนันต์เหลือที่ ผู้ใดจะมี เสมอเหมือนได้ แม่ แม่เปรียบดังเหมือนร่มไทรใบแก่ แผ่เนื้อ เสียน ไว้ผ่านพ้น สักวันคงเปลี่ยน คอยหมั่นเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา แม่คงชะแง อยากแลเห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำฤดี อย่าทิ้งให้แม่ได้ แต่หงอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวี เลือดในอกนั้น กลั่นจนล้นปรี น้ำนมแม่นี้ มีค่า นับอนันต์ ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้นเห็นมี
หรือว่าแสงเทียนแด่แม่ แสงเทียนแห่งปัญญา จุดเทียนแล้วก็นึกถึงน้ำตาเทียนที่หยดลงก็คือน้ำตาของ ชีวิตของแม่เรา มีลูกหนึ่งคนก็แห้งลงไปมีลูกสองคนสามคน หยดรวมลงไป ชีวิตของแม่เราก็เหมือนกับเทียนที่ หมดไป เราโตขึ้นทุกวันแม่เราก็แก่ลงทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วเราก็ตายในที่สุด คือเหมือนเทียนที่ดับลง เพราะฉะนั้นก็ ให้นึกถึงบุญคุณของท่าน ท่านจะ ล้มหายตายจากไปอยู่บนสวรรค์ นอนอยู่ใกล้ๆดวงดาว ที่อยู่บนฟ้าที่มองลงมาจากข้างบนสู่ข้างล่าง เราก็ทำหน้าที่ของเราโดยสมบูรณ์แบบ นะ เป็นลูกที่ แท้เป็นแม่ที่ถูกเป็นลูกที่ดี ความกตัญญูกตเวทิตา จะเป็นคุณค่าของชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสมงคล38ประการบูชาตปูชนียานังเอตมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็น ทำได้ปฏิบัติได้ เราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตเรา แล้วก็การ กตัญญูรู้คุณขั้น กตเวทิตาคือการตอบแทนท่าน ด้วยการทำให้ท่านได้ชื่นใจ ภูมิใจ บุญกุศลก็จะเกิดครอบครัวสุขสันต์นิรันดร์เทิน ส่วนของครอบครัวเรา แม่บังเกิดเกล้า ต่อไปแม่ของแผ่นดิน วันนี้วัน 12 สิงหามหาราชินี วันแม่แห่งชาติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง ซึ่งเป็นคู่พระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 สร้างน้ำสร้างป่า สร้างอาชีพให้ผู้คนมากมาย ผู้คนได้จดจำ ตลอดชีวิต บัดนี้ท่านได้ โรคาพาธเจ็บป่วย พวกเราท่านทั้งหลายซึ่งเป็นประกบนิกรชาวไทย เลย ยังรักเคารพท่านอยู่เสมอ คุณงามความดีที่เราทำวันนี้ ตั้งแต่ อดีตปัจจุบันแล้วก็ทำวันนี้ทำต่อไป คุณงามความดีก็ยกถวายเป็นพระราชกุศล ให้พระองค์ท่านจงมีสุขภาพอนามัยแข็งแรง รู้ตื่นเบิกบาน แล้วก็ อาพาธให้เจ็บป่วยก็ให้ทุเลาเบาบาง เป็นมิ่งเป็นฝัน ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยนานๆ ปรับนานเท่านาน พวกเราทั้งหมดทั้งมวล ยกเทียนขึ้นมาเอามือจับเทียน แล้วก็หันหน้าไปทางพระบรมฉายาลักษณ์ ของ สมเด็จพระบรมราชินีนาถ แม่ฟ้าพันปีหลวง ค่อยๆหันไปมีสติ จับขึ้นมา คนไม่มีสติเทียนจะหล่น เบาๆนึกถึง สมัยเราจำความได้ เห็นสมเด็จพระราชินีเดินทางไปกับในหลวงรัชกาลที่ 9 พ่อหลวงของเรา ไปตามดงตามป่าไป เป็นคู่บารมี แล้วก็ได้สร้าง สิ่งต่างๆให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยมากมาย วันนี้เมื่อถึงวันสำคัญของพระองค์ท่าน พวกเราเป็นพระสงฆ์นิกรก็ต้อง อวยพร อำนวยอวยพรให้กับพระองค์ท่าน ให้จง เกษมรักษาร ยั่งยืนนาน ว่าตามเด้อ ทุกคนหลับตาว่าตาม ขอเดชะ ใต้ฝ่าธุลีละอองพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า อุบาสกอุบาสิกา ชาวจังหวัดเลย ขอน้อมบุญน้อมถวาย ความจงรักภักดี บุญกุศล ทานศีลภาวนา ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สร้างในธรรมในวันนี้ ขอถวาย พระพรชัย ให้สมเด็จพระนางเจ้า จงมีเกษมจงมีสุขภาพอนามัยแข็งแรง มีเป็นร่มโพล่มไทร ให้ประสบนิกรชาวไทย ได้ปลาบปลื้ม ยินดี สุขภาพร่างกายของพระองค์ท่าน ขอให้ทุเลาเบาบาง แข็งแรง เป็นมิ่ง เป็นฝัน เป็นกำลังใจ ให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบนานเท่านาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ตั้งใจสรรเสริญพระบารมีพร้อมกัน 1 2 3
ข้าวรพุทธเจ้า
ดัง
อาวมโนและศิรการ โนพระภูมิบาลบุญยกิเร เอกบรมมาจากิน พระสยามมิน พระยศยิ่ง ยง เย็นศิลาพอพระบริบาล ผลพระคุณทารักษา ปวงประชา ประสงค์ใด จงสฤษดัง วังพฤหัสฤทัย ดุจจะถวายชัยชโย
น้อมลงนิดหนึ่งน้อมลงขอพระองค์
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
จงพระเจริญยิ่งยืนนาน
สาธุ
ทีฆายุโก
โหตุ
มหาราชินี
มหาราชินี
พร้อมกันทีฆายุกา
ทีคายุกา
โหตุ
โหตุ
มหาราชินี
มหาราชินี
ขอพระองค์
ขอพระองค์
จงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ยิ่งยิ่งยืนนาน
ยิ่งยิ่งยืนนาน
สา
สาธ
ธุ
ุ
ค่อยๆกลับมา วางเทียนไว้ตรงข้างๆ พนมมือขึ้น แผ่เมตตา ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ แผ่ไปให้ไพศาล ถึงพระราชา พระราชินี พระราชโอรส พระราชธิดา ทุกๆพระองค์ จงพระเกษมสำราญ ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา ทยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโน วังตวังวิชโยโหชยาสุชยมัง อปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโภคะเร
นะมิเส
เกสาปพุทธานัง คาปโตปโมจติสุนัขตังสุมัง
คลัง
สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโต
จะสุยิ
ทังพรหมจาริสุปทาเท ปาทาคิเน
สาธุ
พนมมือว่าตาม ข้าพระพุทธเจ้า จะเป็นลูกที่ดี ของพ่อแม่ ข้าพระพุทธเจ้า จะเป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ ข้าพเจ้า จะเป็นเพื่อนเพื่อนที่ดีของเพื่อน ข้าพเจ้า จะเป็นพลเมืองดีของชาติของในหลวง ข้าพเจ้า จะเป็นสาวกที่ดี ของศาสนาพุทธ ตลอดไป สาธุเปิดไฟ เอาให้พรโยม โยมที่มาสวดมนต์รับพรเด้อ จากพระ พรใดอันเลิศพรใดมาเสริฐขอจงมาเกิดขึ้นแด่ญาติโยมทุกคนเทอญ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัส
สะตุมาเต
ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก
ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ
อายุ วัณโณ สุขัง
พะลัง
สาธุ ให้แม่ๆ ทั้งหลายจงมีสุขภาพอนามัยแข็งแรง อายุจำเริญเกินกว่า 100 ถ้ามันเกินไปก็หักเอาออกได้เลย แข็งแรง แข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนทุกคนทุกท่านเทอญ เอากลับบ้าน มีอะไรไหม น้องเจน น้องเจน ไม่มีอะไรก็กราบพระกลับบ้าน เราก็แจกน้ำปานะกัน ไม่ออก ไม่ชี ไม่ชีรุ่ง อนุโมทนากับบ้านก้างปลาเด้อ เม แล้วก็คุณหมอ มากี่คนล่ะ 10 คน อ๋อ สี่คน 14 คน มาหมดวัดเลยเนี่ย โอ้ เจ้าอาวาสไม่อยู่ก็อร่อยนะ น้ำเต้าหู้ ถวายพระก่อน น้ำเต้าหู้มาโยม น้ำ เด็กๆ เอ้ย เจดูน้ำเต้าหู้ทางหลังมาถวาย โอ้ ร่วมทำบุญด้วย เอาวางไว้ตรงนี้เลย สองมือ สองมือ สาธุ เป็นเงิน 2,580 บาท 580 ให้ไว้จากวัดก้างปลา ไม่พอกับน้ำปานะ อาจารย์เสียสละให้หรอก ถวาย เอาไปถวายพระกัน ถวายพระกัน ของใครน่ะโยมนอม โยมแอลซื้อมาป่ะ แต่ว่าซื้อไม่นับคนเนี่ยนะ ซื้อ เอาถวายไปถวายไปไม่ต้องเลยอ่ะคนไหนนั่งกันถวายแล้วปุ๊บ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 คนไหนไม่ได้ก็น้ำปนะนมไป ญาติโยมมาเยอะกว่าคน ซื้อเลยต้องนับคนก่อน อาจจะมา ไอ้ซองบอกเอามาถวายซองแล้ว มาถวายเลยถวายเลย ดูพระนั่งตรงไหนดูถวาย มันมายืนเรียงกันก่อน นั่งดีๆให้ตรงที่ค่อยถวาย ใครถวายใครถวายเจ้าอาวาส ยกใส่เก้าเท้าใส่หัวเอาสาธุเอาประเคน สาธุ อันนี้ส่วนตัวนั่นแหละนี่ส่วนตัวยังไปใส่คลังไว้ แต่เมื่อกี้นี่ส่วนรวม 2,580 บาทเนี่ย จะซื้อน้ำปานะแล้วก็ใครซื้อปะนอ เลยเสี่ยงว่าอดไป